เกิดพี่น้องเลย
ข้าว่าสิเปิด เพชรโนนตุ่นครับ เป็นบาร์โฮสที่โดดเด่นที่สุดในขอนแก่น
สหายค่ะ ตัวข้าพเจ้าเองซื้อจีซอน มาแต่เกาหลีเลยทีเดียว ได้ยินข่าวว่าเมืองสามน เพิ่นสิให้ธิดา เลือกคู่ครอง เราอีกคนหนึ่ง ที่จะมาร่วม เลือกให้ให้เป็นตัวเลือกป้า พวกเจ้ามาแต่ใส่ที่ไหนเนี่ย อันลูกสาวคนนี้เจ็ดคนนึงเนี่ย
เอ่อเพื่อเพิ่นเอาเบิ้ลสองเบิ้ลสาม
เอ๊ะอันมาจากเมืองไหน
ได้ยินได้ยินข่าวว่า
เมืองจริง เมืองจริง ท่านต่อไปค่ะ
ข้าพเจ้ามาจากฮานอย
ท่านหน่อย
ค่ะมาจากเมืองลาว
ลาว
안녕하세요 ข้าพเจ้าชื่อไอจ๋อง ให้เดามาแต่ใส่
ให้เดาว่ามาแต่ใสดีมันคือตีนแมวเถอะล่ะ
มันบ่แม่นตีนแมว
มัน
ข่อยน่ะมาจากเกาหลี
เอาเกาหลีจะมากับข่อยดิ
ไอ้ไม่ใช่มากับไอทานิน
เอาทีอันผู้นั้นมาแต่ใสสนามผู้ท่านนี้รู้ มาแต่เกาหลี
มาแต่เกาหลี
โอ้
แม่
เกาหลีใต้กับเกาหลีเหนือ
อันนี้อยู่เกาหลีใต้
เอออันนี้เกาหลีนะ ที่นี่ที่นี่ อี อีนี่มาแต่ใส
ที่นี่เราบอก
อีไหน
คิดสุด
ดิฉันคนโก ผู้ อีนี่มาจากประเทศ
จาก อินเดีย
อินโดนีเซีย
ข้าพเจ้ามาจาก
ไต้ ไต้กบไต้
ประเทศนี้ยังแต่ไม่ได้เขียนสิ่งนี้บอก
โอ้ ไต้หวัน
เออ เป็นแต่ย่าง
เออเออ
มาแต่ประเทศใด
มาแต่อเมริกา
มามาแต่อเมริกา
No No.
อยู่กับพี่สูงถึงตอนนี้ห้า
Yeah.
เออเออโอเคโอเค อ่ะประเทศต่อไป อาญาติกันให้ดีกัน
เออ ผมเป็นคนไทยครับ
โอ้คนไทยดี คนไทยมาจากจังหวัดเอียง
สกลครับ
สกลนคร
แมนค่ะ
เป็นย่อหรือเป็นหยัง เป็นย่อหรือเป็นผู้ไทย
เป็นผู้ไทยครับ
เป็นผู้ไทยบอกผู้ไทยฟังแค่บาทดู
ผู้ไทยแมวอย่างบอกเล่าบอกค่ะ
พี่เป้า พี่เป้าไหน เอาท่านเข้าไป
สวัสดีครับ
ครับผม
โอ้อายิโนโมโตะตัวนี้
อ้าวมาได้ญี่ปุ่นบ่อยโนโมโตะนี่
มาจากเจแปน
เจแปน
เอาที่นี่เอามาจากเจแปน
แม่
เออใครอยู่ดอกคุณมันคือหุ่นอันไม่ปั๊มอยู่
โอ้เอาท่านต่อไป
จะจอยแง่ๆประมาณน้ำหมูแล้วมึงเนาะโอ้พอกินข้าวกินน้ำไม่ใหญ่มากเขา
พระที่ พระธิดาเด็กคนคิดเบิ่งว่าผู้ชายตามเมืองมาหลายขนาดเลย
เราแย่งข่อย เราแย่งข่อยกินเขามาจะในทางเลย
เอา
เราเอาไปบนเลยเขา
สรุปแล้วเจ้าไม่ได้กินเขา
บอกว่า มันพอได้กินเขาไอ้มันมากินอายิโนโมโตะ
ผมมาจากอเมริกาคือกันครับ
อเมริกา
อเมริกา
อเมริกาส่งประกวดสองราย
คอยเป็นคนอีสานคอยมาทำงานเอาไอ้ซ้ำนี้คอยเป็นคนอีสาน
จังหวัด จังหวัดไหน
คอยเป็นคนอีสานค่ะ
จังหวัดไหน
อ่าเป็นคนอุบลราชธานี
อุบลราชธานี
จ้า
บ้านเดียวก็ปล่อย
น่าคอยว่าแล้วตัว
มาอีนี่หน่อย
你好，你好，你好，
นี่ห่าว
นี่เฮา
ฉันเป็นคนฮ่องกง
ฮ่องกง
อย่า
โอเค
โอ้กูก็ว่าอยู่ว่าตำรวจคืออะไร
สิมาเลือกไอ้สิมาให้พระธิดาเลือกเขาสิเอาว่าคนเก่งคนจีน
เอ่อ
โอ้ผู้อ้วนผู้พี่เนี่ยกับตายมีแต่คนจอยๆเป็นกูเป็นพระธิดากูก็บ่เลือกคือกันแล้ววะ
มีซิกแพค
มีสิแพ็ค
มีซิกแพคพอ
คันที่นี่ว่าสิแพ็คคืออยู่แต่คันที่นี่กูย่านเป็นวันแพ็คอยู่
เอาเอาจังสี่ เอาจังสี่ซะถ้าเจ้าซิกแพคเป็นอ่ะแข่งกับอีนี่เบิ้งบักนี่เบิ้งบักนี่ก็บักนี่เอลเอลเอลว่าให้ตีกันเด้อว่าได้ให้ตีกันให้โซ่เอลอาจารย์ขอจักนิดนึงมาด้วยสู้เขา
กูคือว่ากูมาจากต่างประเทศกูคือกูจักเดา
ยาวได้เนี่ยมันบอกว่ายาวได้เนาะ
โอ้สบายดีเนาะ
อีนี่ก็ดีเนาะ
สบายดี
เป็นของงานด้านมา
สระบุรีหมู่เฮาทั้งหมดนี่พระธิดามีแค่เจ็ดองค์
เจ็ดอง
พวกเรามีกี่คน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด
ว้ายนายอีกแล้ว
สิบห้าคน
อ่ะหมอนั่นนำมาเขา หนึ่ง สองยังไง สอง สอง
สอง
สามเอามุกที่สามไปเลย
โอ้ยนี่จะโรงเรียนไหนเนาะ
โอ้ ห้า สี่ ห้า
สี่ เจ็ด เจ็ด
อ่ะ
แปด แปด เก้า
สิบเอ็ด สิบสอง
เอาสิบสี่คนแล้วนะ
สิบสี่ อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาจังสี่
ประมาณสี่ครับ
กูเฮาก็เป็นการเสียเวลา มันจะสายเดี๋ยวเรียกฉันก่อน
โอเค